วันนี้มาดู บ้าน 353 ตารางวาที่ตำบลนาข่า บ้านนาคำแก้ว บ้านสวยมาก 2 นอน 1 2 นอน 2 ห้องน้ำ มีแอร์ 1 ตัว มีโซลาร์เซลล์หลายตัว พื้นที่รอบขอบชิด มี ปักหมุดหลักเขตชัดเจน เดี๋ยวเราไปชมข้างในกัน
2 ล้านเราขายได้2 ล้าน 5 3 ล้านก็ว่ากันไป
มีที่จอด รถ ในร่ม 1 คันได้
มะม่วงเต็มอยู่แต่มัน
จะให้ต่อปั๊บไม่ได้หรอกขนาดที่
มี
มันไม่มี
ระเบียง
4-5 แสนเราก็ต้องไปดูก่อน
คนอยู่ มะม่วงต้องมีคนอยู่ตัว
มีระเบียงข้างหน้า
คนอยู่ข้างบนก็มีอยู่
แล้วก็
ไม่ได้
อันนี้คือเป็นด้านในบ้าน
คนมันมีอยู่แต่มันไม่ติดเยอะเพราะว่า
มี เปิดเข้าไป อันนี้ห้องโถง
เราไปดูบ้านใหม่ขึ้นไป
อันนี้คือห้องนอน มีตู้เสื้อผ้า อันนี้มีห้องนอน เดี๋ยวขอให้แป๊บนึงนะคะ อันนี้ห้องนอนอีกอันนึง มีแอร์ 1 ตัว อันนี้ เดินเข้าไปจะเป็นห้องครัว มีห้องครัวใหญ่ มี ตู้เย็น มีห้องน้ำ 2 ห้อง ห้องน้ำจะเป็นอย่างนี้ ห้องน้ำอีกห้องหนึ่งจะเป็นอย่างนี้